เอาละ เรามากับ สามตานะแต่ไว้สามตา <laughs> เราเอาเดจาวูมาครับ เราเอาวงศา เราเอา ตาดำมา ดูซิว่าเราจะรอดไหมกับ perk สามตานี้ แต่นี้เจอตัวอะไรเรายังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวเราปั่นไปก่อนนะ เราเกิดอยู่กับเครื่องเลยนะ ถือว่าดีนะครับ แต่การเอาเดจาวูมาก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันจะเห็นเครื่องชิดๆกัน เราสามารถปั่นแยกโซนให้ฆาตกรได้ครับ ว่าแต่ตัวอะไรวะ ทำไมเงียบจัง ทำไมเงียบจังเลย เงียบจังวะ ไมเคิลเหรอ อ๋อ ไป ไล่เพื่อนอยู่ครับ ไล่ วิกเตอร์ แล้วเพื่อนอีกคนนึงไม่ปั่นนะเพื่อน เราเจอตี้คนไทยด้วยนะครับ โอ้เราล้มไปแล้ว คนนึงแกะโทเทม อีกคนนึงเพิ่งปั่น แล้วอุ้มเลยครับ อืม เขามีบูนด้วยครับ สวย โอเค โอเค เพื่อนไปช่วยแล้วครับ เราไปปั่นกับ คนนี้ใครน่าจะเป็น เจน อ่า เจนจริง ปั่นด้วยครับ มีโทเทมอยู่นั่นอันหนึ่งนะ โอ้ ลิน ริน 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 น้องริน น้องริน จุ่มต่อดีครับ รออะไร โอ้ แล้วล้มเลยครับ ลินตัวนี้น่าจะตึง ลินตัวนี้น่าจะตึง แล้วเราปั่นเลยครับ แล้วกลับมาหรือเปล่า ผมว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะกลับมานะ แข็งเครื่อง โอ้โห ไม่เสร็จ อ๋อ เสร็จอยู่ เทรดไปครับ และโดนแขวนไปก่อน แล้วเฟดเลย เฟดไปหาคนนั้นเปล่า นั่นไง วิกเตอร์ ไป ลายส้มซะด้วย ผมมีเป็นลายฟ้านะ แต่ลายส้มก็สวยนะ มันเหมือนเป็นตัวไฟดีอะ วิกเตอร์ โอเค ไปครับ เดจาวูหนึ่งสองสาม เราปั่นเครื่องบนดีกว่าวะ เดี๋ยวเครื่องล่างวะ เครื่องบนดีกว่า อุ้ย เอาเครื่องกลางแยกโซนดีกว่าครับ ตรงนี้มีบูนด้วยนะ ให้เพื่อนเล่นไปครับ แล้วเขามาไง เขามาหาผม มีที่โดดปะเนี่ย เอายางยางเพื่อนใจเย็น โอ้โห แล้วช้าไปครับ อุ้ย <laughs> เดินไล่อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ แล้วเฟสสองเลย เออ จนเราลืมว่าเรามาทำ quest นะครับ ที่ว่าไอเราต้องหลบฆาตกรในระยะสิบเมตรนะ ไป เดี๋ยวผม เดี๋ยววิ่งฉีกไปฮิวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เจนไปปั่นเครื่องมานะ มีเสียงเจ็บไม่ดีครับกับลินเนี่ย เจอคนหูดีเรียบร้อย เฟดตามแบบยับยับ แล้วเพื่อนยังจุกอยู่เจน ไล่เจน โอ้ลินตัวนี้มันตึง สวยครับ มาเหลือเครื่องเดียวครับ เล็งเครื่องบนบ้านดีกว่าครับ เออพิกเตอร์ก็น่าจะเล็งเครื่องเดียวกันครับ มันเห็นปะนะเพื่อน มันเห็นแล้วนะเอ้า ไปไล่เฟิง ไล่เจนครับ เราดูเขาเล่นอยู่ข้างล่างนะ ยังเล่นกันอยู่ กล่องเขียวเอามาปั่นเลยแล้วกัน กล่องเขียวชาร์จน้อยแต่ว่า โอ้แล้วมาเลยครับพี่ อุ้ยแล้วมันตีทิ้งว่ะเพื่อนเพื่อนมันตีทิ้งมันตีทิ้ง กลับกลับกลับ <laughs> แต่ผมเหลือเฟสสุดท้ายนะ มันน่าจะไปโซนฝั่งนั้นเหมือนกันครับ โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น วิกสเตอร์ ใจเย็นนะพี่ โอเคไปต่อครับ อุ้ย sorry จะปล่อยมือมาฮิว แล้วมันไล่เฟิงอยู่ครับตอนนี้ มันมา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  โอ้ มันปั่นอยู่ใกล้ด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ ประเด็นคือมันปั่นอยู่ใกล้กันอะสามเครื่องอันนี้ขนาดพยายามแยกแล้วนะ หรือว่าผมไม่ได้แยกวะ เจ็บกันสามคนเลยครับแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ วิกเตอร์ก็ได้เฟสสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห แล้วมันมาแน่ครับ ไปไล่เพื่อน โอ้แล้วเฟิงล้มเลย แล้วมอร์นิ่งครับไปก่อนเลยครับเจนโรมิโล แล้วเฟิง phase ไหน เฟิง phase ไหน เฟิง phase ไหน อ๋อ phase แรกครับโอเค แต่ผม phase สุดท้ายนะเดี๋ยวให้เพื่อนไปช่วยแล้วผมไปเปิดประตูครับ นายอะไปช่วย ไอ้เหี้ยตาดำมันเห็นผมเข้าตู้ปะเนี่ย โอเคนางไปนู่นแล้วครับ โอ้แล้วเพื่อนเจ็บ เราต้องไปช่วยก่อน แล้วมันกลับมาแน่ ไล่เฟิงอีก <laughs> เฟิงเฟสสุดท้ายแล้วนะเฟิงหมิน โอเคล้มไปเลยครับ เราก็เฟสสุดท้ายวิกเตอร์วิกเตอร์วิกวิกเตอร์ก็เฟสสุดท้ายนะถ้าโดนอะ เปิดให้ทางนี้แล้วเพื่อน โอ้กำลังจะวิ่งมาเข้าตู้ โอเค เดี๋ยวดูวิกเตอร์กันหน่อยครับ โอเคเรียบร้อย โซโล่คือแบบ <laughs> มองดูกันยากจัดเลยอะ โอ้วิกเตอร์เอาลูกเอง heal ตัวเอง balance แล้วก็ perk ของตัวเองครับที่ว่า skill check โดนแล้วก็เห็นออร่านะโอ้แล้วลงห้องวีเลยครับ โอเค ได้จบกันไปแล้วครับกับ perk สามตา ถามว่ามันได้ไหมมันก็เล่นสนุกดี <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย